อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ยิงอย่าเพิ่งยิง เนี่ยเล่นมุมเนี้ยโคตรอันตรายอ่ะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะแม่งโคตรอันตรายอ่ะ ใครเจอพวกเล่นมุมนี้ตึงนะกูบอกเลยยับ เฮ้ยเชี่ย แจ๋ว red dot ก็เล่นได้นะ ค่อยสับนะเดี๋ยวว่าจะโอ้ red dot ไม่เอาไม่คุ้ม red dot ต้องยิงต่อเนื่องปืนนี่มันยิงยาวไม่ได้ โอ้โหไอ้เหี้ยกูจะได้ถึงฝั่งฝันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยนได้อะไรเยอะแยะวะ เหี้ยมันคืออะไรอ่ะ ระเบิดไหม อ้าวอมจู่อยู่เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เชี่ยแค่ระเบิด แค่ระเบิดก็เป็นล้านแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย เชี่ยไม่ตายโอ้โหกูจะตาย ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ อุ้ยโหโชคดีจัด ดีแล้วมันไม่เห็นเกือบแล้ว อุ้ย รอรอรอ มาแน่นอน มีเลือดด้วย สวย โอ้สไนฝั่งเขานี่แบบ เหมือนจะแรงน้อยนะไอ้เหี้ยแต่ยิงอย่างคมอะ ประมาทไม่ได้เลยนะ แม่งยิงนัดเดียวกูละโอ้ ปืนที่เอ้ยลูกซองมึงยิงไกลจังวะ ไอ้เหี้ยกระสุนไม่มีสลักด้วยนะ ไอ้เหี้ยยิงโคตรไกลอ่ะ เหี้ยลูกซองหรือ sniper วะ นึกว่า sniper ไอ้เหี้ย ถ้าติดลูกสลักมานี่ไม่ว่านะไอ้เหี้ยนี่ไม่มี เค for real for real จัด กูกำลังจะได้คิวสวยๆงามเลยน้อง ตบฟุก เออเอาดิ ไอ้เหี้ย กูอยากได้คิวแบบสวยๆบ้างอ่ะ ที่โดนสไนแบบปาดอย่างเดียวเลย แล้วไม่ได้รอบเดียวนะแม่งสองรอบติดเที่ยงตึง โอ้ระยะนี้เนี่ยขอร้อง ขอร้องเอ้าตายเฉย PQ มา เย็ดเข้ มีทุกที่ที่มี ในกูโดนแม่งกี่ตัวเนี่ย หลบด่วนหลบด่วนหลบด่วน หลบด่วนหลบด่วน โอ้ sniper alert เฮียไม่มีทุกที่จริงว่ะ พีคไปนี่คือแบบหัวโยกเลยนะ ไม่หัวโยกไอ้เหี้ยเกิดใหม่เลย โอ้โหเหี้ยไม่ตายโดนนัด <laughs> โดนนัดเดียว โอ้โหดูดิ snipe แม่งเป็นล้านอะตรงนั้นอะ หายแล้วกูเกิดตรงนี้ เข้าได้ตึกก่อนเลย เอาชัวร์ก่อนวะน้อง โดดไปแม่งโดดไป อยู่บนหัวเราตัวหนึ่ง เชี่ย หวาน อร่อย โห กูเชื่อไหมอยู่ตรงเนี้ยไม่ถึง1 นาทีอะตายห่าผมอะ แม่งศัตรูเยอะซะด้วยดิ เฮ้ยลงทางเหรอ อุ้ยเกือบ คือถ้าผมไม่เห็นเขาก่อนอะคือตายห่า 100% แม่งยิงอย่างคมไหมอะ ไปกินอะไรกันมาวะ อย่านะอย่านะ ขอร้อง เฮ้ยเหี้ย เกือบซิ่งไงแก ผมบอกเลยนะเอาตรงๆนะเหี้ยแม่งคือ SGG ในแบบใน Warzone อะ โว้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  มี static ไหม มี static ไหม กระสุนหมด กระสุน อุ้ยอ้าวไม่ใช่เพื่อนเหรอเอาเกือบเสียเชิงอะ สุนหมด โอ้สุนหมด ไอ้เหี้ย เพื่อนยิงเพื่อนโอ้โหเพื่อนกู ตายห่า โอ้โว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 ้ โอเคผมหาจุดเกิดที่มันจับจ้าบโอ้ยเชี่ย เฮ้ยตรงนี้จ้าบสุด อุ้ยเพื่อนโหดเกิน save ชีวิตกู เกือบตายเกือบตายกูเนี่ยเกือบตาย คือพลาดนิดเดียวผมเจ๊งเลยนะผมบอกให้ เอาชีวิตไปทิ้งเลยนะเนี่ย เจ๊งอ่ะ โอเคตึกนี้เพื่อนเราคุม เฮ้ย double kill ว่ะ เหมือนจะยิงมาจากฝั่งข้างล่างนู้นนะ เนี่ยคือผม peek ไปยิงอ่ะแม่งโคตรเสียวหัว คือกูจะโดนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยแม่งยิงไปละ โหดีนะไม่ใช่ snipe snipe กูตาย เรื่องจริง อุ้ยเชี่ยตกใจหมด โอ้โหดูกี่ตัววะเหี้ยกูเห็นมากกว่าหนึ่ง น่ากลัว ไม่พีคดีกว่ากูไม่พีคไอ้เหี้ย โคตรเยอะ โดนเถอะขอร้อง เอ้าโหยอย่างสวย สวยงามสวยงาม สวยงามคูณ2นี่จะรอมุมนี้อร่อยเหมือนกันนะ อุ้ยเหี้ยเกือบ หลับ ผมแม่งโดดวะ อุ้ยไม่อยากพีคหน้านี้เสียวตายว่ะ โหแล้วได้ position โคตรดีไม่อยากทิ้งเลย ไม่โดนให้หน่อยเหรอโหแล้วไม่มีเพื่อนเราอยู่ด้วย คือถ้าเขามายึด spawn ตรงเนี้ยคือจบเลย ดูดิไม่มีใครเกิดเลยอะ งั้นผมคงต้อง อ้อมตุ๋ย ผมคงต้องอ้อมตุ๋ย รับโอ้ โหเขาแบบ stack กันโคตรเยอะ เฮียเราต้องไปทาง เอาสวยดิ อ้าวผมก็ไปตึกตรงข้ามเลย ถ้ามันไปได้นะ เสียวหลังอะกูเสียวหลังอะ อย่ายิงนะอย่ายิงนะ ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก ไปดีกว่า พี่มันโคตรน่ากลัว ทำไรทำไร เฮ้ยผมก็มีอีกว่ะ น่าใช่ตัวเดียวเช็คกัน โอ้ชัวร์ชัวร์ นี่เราเล่นชั้นนี้ดีกว่า อยู่บนหัวแล้วเนี่ย แม่งนะ คือถ้าเขามีทีมตรงข้ามอยู่มันน่าจะแบบ เกิดสปาวขึ้นได้เยอะ สวย นี่อ่ะเคาะก็ได้ทีนี้ สเปรย์ก็ได้ เพื่อนเราเหียบ ตัวระเบิด ตัวระเบิดตัวเองเฉย มีไหมเอ่ย position ตรงนี้มันยัง อุ้ยเหี้ย นี่อ่ะ เอ้า ผมยิงไปฮะ what ไม่โดนแน่วะ โอ้โหเหี้ยเกิดตรงนี้ ใครคิด ใครพากูมาเกิดอ่ะ เย็ดเข้โคตรโหด ไอ้เหี้ยไม่มีใครทำได้แล้ว สเต็ปอย่างเงี้ย มีผมคนเดียว ไอ้เหี้ยเอ้ย เซ็งจัดอยู่บนหัว ถือผิดทาง โคตรเซ็ง สวยเพื่อนยิงอ่ะแจ๋ว โอ้โห ช็อตมักกี้ scope มันไกลไง หลุด scope เฉยเลย ก็คือสวนมาหลับเลย เล็งอะไร เล็งไง เฮ้ยไม่ตาย แม่งโดนดูโออ่ะ โหยหน้าดำ ไอ้เหี้ยหน้าดำ หน้าดำ เนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีใครมาเช็คเว้ย เราก็แบบซิ่งเลยอะตรงเนี้ย ไปเล่นห้องนะ ไม่ค่อยมีคนมาเช็คหรอก มันก็จะ ไม่มีก็แย่ละ เดินหาคือน่ะ มาอีกละไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งมาเอากูละ ขอเก็บงานตรงนั้นก่อน อันนี้ไม่ห่วงหรอก ห่วงข้างหน้ามากกว่า <laughs> เออ อะไรวะ แคมป์แล้วก็ดักพวกแคมป์อีกที โคตรหมัน โคตรสะใจ เอ๊ยยิงพวกแคมป์ได้เป็นร้อยอ่ะ อันนี้อย่าโหด อย่าโหด ขอร้อง นี่ไง 9 นัดสุดท้าย โอ้โห 3 นัดสุดท้ายไม่ทัน เดี๋ยวเพื่อน เพื่อนช่วยยิงหน่อยเพื่อน สวย อุ้ยเกือบหลับ ไปแล้ว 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 ปืนพกแม่งเลย นี่นัดเอ้ยเมื่อกี้คนยืนอะไอ้เหี้ยคนนี่หว่า สุดหมด สุดหมด
You just ask the same question every week.
ได้สองได้สองได้สอง
How's your job? Are you having any negative thoughts?
แล้วดักมันจัดตรงเนี้ย เฮ้ยมีคนเห็นไปดีกว่า ไปดีกว่า ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัวเอาติดติดติด
The more I failed,
หนึ่งตัวได้หนึ่งตัว
thoughts.
เฮ้ยไม่โดน เก็บกระสุนเฮ้ยไม่มีกระสุน โอ้จบเลย หมด หมด นี่ใช้แบบคุ้ม อ๋อใช้คุ้มคูณสอง รอตรงนั้นผมเห็นละ ไอ้เหี้ยสุดหมดโอ้โหจบเลย โอ้โหเกือบไม่ได้ไปต่อ แล้วผมไม่ได้ไปต่อ เย้แค่เย้แค่โอ้โคตรเร็วโอ้โคตรเร็ว เฮียโคตรเร็ว เฮียแม่งเร็วเกิน โอ้โห เฮียอะไรวะเนี่ยกูเห็นอะไรเนี่ย กูรู้แล้วทำไมเพื่อนกูตายหมดเลยไอสัตว์เอ้ย คืออยู่ฐานแล้วแม่งโคตรรันทดอ่ะ ที่อยู่ฐานแม่งโคตรรันทดบอกเลย โอ้ยเหี้ยอยู่ฐานแม่งแบบ หนักใจอ่ะ <laughs> โอ้คือไม่ได้เดินออกเลยเว้ย เชี่ยสงสารว่ะ ดีนะผมชิ่งออกมาก่อน ไม่ชิ่งนะกูจบชีวิตตรงนั้นแหละ อ้าวจบโอเค83ตัวนะครับ18คิว ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคืนนี้ลองไปเล่นดูได้ โคตรโหดโคตรอันตราย setup ประมาณนี้เลย อยู่ Battle Rifle นะครับ G3A3 scope ผมใช้ตัวแรกเลย Under Barrel เอ้ย Barrel ผมใช้เป็นเก็บเสียง หรือใครจะใช้เป็น Muzzle Brake ก็ได้ แนะนำเป็น Muzzle Brake นะครับ ถ้าใครไม่อยากเก็บเสียง ผมเล่นเก็บเสียงเพราะแบบปืนนี้มันยิงค่อนข้างช้า แล้วมันก็แบบเป็นจุดสนใจเสียงมันค่อนข้างดังนะ ก็เลยแบบ เน้นเก็บเสียงไว้ดีกว่านะครับ Under Barrel เนี่ยจะติดเป็น Stubby ก็ได้หรือว่าเป็น grip อื่นก็ได้นะครับ อันนี้คือผมติดมาให้มันเล็งเร็วนะ เมื่อก่อนปกติเนี่ยผมใช้จะเป็น folding grip นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นตัว skeleton นะ เพราะว่า scope เนี่ยเวลาใช้ scope เนี่ยเล็งแล้วมันช้าเกินนะครับ ก็เลยใช้เป็นตัวskeleton Other นะครับ แนะนำติดเป็นเลเซอร์นะ เอาไว้ยิง hip fire นะ เพราะว่าปืนเนี้ย hip fire มันถ้าไม่ติดเลเซอร์เนี่ยสำหรับผมมันยิงแบบวืดนะครับ บางช็อตเนี่ยควรจะโดนแต่มันไม่โดนนะครับ ก็ใช้แบบกีเลเซอร์ช่วยติดเอาไว้ช่วยเล็งกระสุนนะครับ ผมไม่ใช้เลยนะครับ สักอันนะ hollow point ผมก็ไม่ใช้นะเพราะว่ามันลด damage ไม่ใช่ดิมันเพิ่ม damage ยิงหัวจริงแต่ว่าปืนเนี้ยส่วนใหญ่เราไม่ค่อยยิงหัวหรอก จากที่ในคลิปก็คือแบบเน้นสเปรย์ระยะกลางถึงระยะไกลนะ มันก็จะแบบเน้นยิงตัวดีกว่านะครับ damage ก็มันค่อนข้างแรงแล้วสำหรับ กระสุนนะครับ ก็ไม่ต้องติดหรอก hollow point หรือใครจะติดก็ไม่ผิดนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช้นะ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ setup ของปืน G3A3 นะครับ rank อยู่ที่ 59 ลองไปเล่นกันได้ครับ